2 ระบบควบคุมอาหารครับกับผมน้องออยช่องรีวิวเรื่องสุขภาพนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปความรู้ฝากไว้ตามคอมเมนต์กดแชร์ด้วยนะครับ2ระบบนี้ครับเป็น 2 ระบบที่ควบคุมอาหารครับ เวลาเรากินอาหารลงไปแล้วก็เข้าสู่กระบวนการย่อยอาหารต่อไปเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง ระบบที่1ครับคือระบบที่เราเนี่ยสามารถควบคุมได้ นะครับ ก็ระบบนี้ก็ทำงานโดยการสมองนะครับจะสั่งงานเองนะครับ ให้ร่างกายเนี่ย เลือกหยิบจับอาหารนะครับ คิดเมนูว่าเราจะกินอะไร นะครับ เมนูนี้ก็คือสมองทำงานแล้วก็สั่งการเนาะแล้วก็กลืนลงไปนะครับเนาะระบบที่2นะครับคือระบบที่ไม่สามารถควบคุมได้ เวลาเรารับประทานอาหารลงไปในหลอดอาหารแล้วนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะบอกว่าเธอกลับมาหน่อยนะครับ ฉันกินผิดใช่ไหม <laughs> ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเขาก็ ลงไปแล้วก็เข้าสู่กระบวนการย่อยอาหารต่อไปนะซึ่งระบบประสาทอัตโนมัติที่ควบคุมนะครับ ที่เรียกว่าพาราซิมนะครับพาเทติกนะซึ่งจะทำงานย่อยแล้วก็ดูดซึมสารอาหาร ระบบนี้นะครับจะทำงานได้ดีนะครับ ต้องไม่มีอุปสรรค เช่น เยื่อบุนะครับกระเพาะลำไส้ต้องไม่มีแผล ไม่อักเสบ ไม่เรื้อรังนะครับ ไม่ไร้เชื้อโรค พร้อมกล้ามเนื้อผนังกระเพาะปัสสาวะนะครับลำไส้ที่บีบคลายตัวได้ปกตินะและสั่งการจากสมองไร้ความเครียดนะครับ ทั้งจิตใจนะครับ จิตใต้สำนึกนะครับ ทั้งร่างกายต่างๆ ก็คือเราไม่เครียดนะครับเนาะถ้าเรามีความเครียดเราก็เขาเรียกว่าอ้วนได้ง่ายนะครับ ลงพุงหรือว่าเป็นสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายเป็นโรคตามมาจากความเครียดอีกด้วยนะครับ อยากปรึกษาสุขภาพเพิ่มเติมกับน้องออย ลดพุงลดน้ำหนักความอ้วนไขมันนะครับต่างๆก็สามารถทัก inbox เข้ามาพูดคุยปรึกษาได้โดยตรงนะครับ ปรึกษาฟรีนะครับกับผมน้องออยช่องรีวิวเรื่องสุขภาพนะครับ